สนับสนุนโดย เซ็นจูรี่ยา โซลูชั่น ออฟ เวลธ์ แอนด์ แอสเซท แมเนจเมนท์ อลิส พอลลิน เผยเสน่ห์ความงามอันน่าหลงใหล
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับแพตตี้และรายการ Money Go Round รายการนะคะที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของธุรกิจการเงินที่แสนจะเข้าใจยาก ให้กลายเป็นเรื่องง่ายค่ะ ที่คุณเองก็สามารถเข้าใจได้ เพียงดูรายการของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะก็พร้อมนะคะที่จะนำทุกเรื่องราวที่ in trend ในวงการการเงินจับกระแสความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงต่างๆในแวดวงการเงินนะคะมาฝากคุณรวมไปถึงอัปเดตข่าวสารนะคะที่รวดเร็วแล้วก็ฉับไวให้กับคุณก่อนใครที่นี่ที่เดียว Money Go Round ค่ะ กระแสการลงทุนอีกหนึ่งอย่างที่กำลังมาแรงมาก ๆ ในตอนนี้นะคะก็คือการลงทุนในแบบ Gold Future นั่นเองค่ะ บางคนอาจจะเคยได้ยิน บางคนนะคะก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนค่ะ และที่สำคัญนะคะ กระแสตัวนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมาก ๆ นะคะในหมู่ของนักลงทุน เริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเจ้า Gold Future ถึงฮิตนักหนา แน่นอนว่ารายการ Money Go Round มีคำตอบมาฝากคุณค่ะ
คือพี่รู้ว่าเขามีการเดี๋ยวนี้เขามีการ ซื้อทองเนี่ยเพื่อเป็นการลงทุนแล้วก็มีการเหมือนกับเล่นหุ้นแต่เป็นทองพี่รู้แค่นี้
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้มันมีกองทุนที่เกี่ยวกับทองเนี่ยเข้ามาเยอะแยะมาก แล้วก็บอกตรงๆว่าจำไม่ไหวค่ะว่าเป็นอะไรบ้าง แต่จะดูที่ concept ของตัวกองทุนนั้นมากกว่าว่ากองทุนนั้นให้ผลประโยชน์อย่างไร มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
Gold Future คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าสินค้าประเภททองคำที่ผู้ลงทุนสามารถใช้กำไรได้ตามความคาดการณ์ล่วงหน้า ที่มีต่อราคาทองคำทั้งในภาวะราคาทองขาขึ้น และราคาทองขาลงค่ะ ด้วยคุณลักษณะเด่นที่สามารถซื้อก่อนขายหรือขายก่อนซื้อได้ และใช้เงินลงทุนน้อยกว่าการซื้อขายทองคำที่มีการส่งมอบ Gold Future จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการทำกำไร และกระจายความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะ ความแตกต่างระหว่างการซื้อทองคำแท่งจริง ๆ กับการซื้อขาย Gold Future ว่าการซื้อทองคำจริง ๆ เพื่อการออม การลงทุน เก็งกำไร หรือซื้อให้เป็นของขวัญในงานเทศกาลต่างๆ ทำให้ประโยชน์ของทองคำยังมีอยู่ต่อไป ส่วน Gold Future เป็นการลงทุนเพื่อเก็งกำไร และป้องกันความเสี่ยงให้พอร์ตของนักลงทุน ดังนั้นนักลงทุนรายย่อยรวมไปถึงร้านค้าทอง ก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จากการลงทุนใน Gold Future ได้ค่ะ เปรียบเทียบและยกตัวอย่างแบบง่ายๆว่า Gold Future เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีราคาใกล้เคียงกับราคาทองคำและมีราคาวิ่งขึ้นลงตามราคาทองคำเช่น ถ้าราคาทองคำอยู่ที่ 20,000 บาท ราคาของ Gold Future ควรอยู่แถวๆ 20,000 บาท เช่น 20,100 บาท และมีราคาวิ่งขึ้นลงตามกัน ในตลาดทองขาขึ้นนั้น Gold Future จะเป็นขาขึ้นด้วย ก็คือซื้อ Gold Future ในราคาถูกๆ แล้วค่อยขายทิ้งในราคาแพงๆ เช่น ซื้อ Gold Future ในราคา 20,000 บาท แล้วขายทิ้งในราคา 21,100 บาท จะได้กำไร 100 บาทต่อทองคำหนัก 1 บาท แต่เนื่องจาก Gold Future เป็นการตกลงทำการซื้อขายทองคำที่น้ำหนัก 50 บาท จึงต้องเอา 50 คูณเข้าไปด้วย สรุปแล้วนักลงทุนจะได้กำไรเท่ากับ 100 คูณ 50 ผลลัพธ์ก็คือ 5,000 บาทนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ การลงทุนนะคะกับเจ้า Gold Future เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะ เพียงแต่ว่าก่อนที่คุณจะลงทุนอะไรเนี่ยนะคะคุณจะต้องศึกษาให้ดีก่อนนั่นเอง เพื่อที่จะได้ไม่มีข้อผิดพลาดในการลงทุนนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะแพตตี้นะคะก็มีอีกหนึ่งกูรูนะคะที่จะมาให้ความรู้นะคะกับเรื่องของ Gold Future ให้เราเนี่ยได้เห็นข้อดีของมันมากขึ้นค่ะ
ครับก็เป็นที่ยอมรับกันในปัจจุบันนะครับว่าการลงทุนในรูปแบบของ Gold Futures เนี่ยเป็นที่นิยมกันมากขึ้น เนื่องจาก Gold Futures เนี่ยมีลักษณะเด่นอยู่หลายประการด้วยกัน ก็อย่างเช่นว่าเราซื้อก่อนขายก็ได้ หรือว่าขายก่อนซื้อก็ได้ครับและที่สำคัญก็คือว่า Gold Futures เนี่ยใช้เงินลงทุนน้อยกว่าการที่เราไปซื้อทองคำแท่งค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยคนก็หันมาลงทุนในรูปแบบของ Gold Futures กันมากขึ้นครับ
และแน่นอนว่านะคะทางรายการ Money-go-round นะคะก็ยังมีข้อมูลข่าวสารนะคะในโลกของการลงทุนแล้วก็สถาบันการเงินต่างๆ มาฝากคุณอย่างแน่นอน ติดตามให้ได้กันแล้วกันนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางททบ 5 เวลาดีๆ แบบนี้ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ